นี่คือไส้ในนะคะ ตัวโครงสร้างที่จะ เต็มหลังเหมือนอย่างนี้ เหมือนตัวนี้ค่ะ เหมือนสเปคนี้เลย เต็มรูปรักอย่างนี้เลย สเปคงานเหล็กนะคะ 2.3 ตัวโครงสร้างหลัก เหมือนสีเขียว เหมือนสีส้ม ถ้ามันขึ้นชั้น2แล้วมีโครงถักอย่างนี้ก็คือมีหลังคาด้วยนะคะ หลังคาแล้วแต่ลูกค้าเลย Product Standard ก็คือ Metal Sheet นะคะ ของยี่ห้อบูสโคปหนา 0.35 ค่ะ หรือลูกค้าสามารถเพิ่มหลังคา PU ได้นะคะ หนา 1 นิ้ว มีการเพิ่มราคา อีกค่ะ ทุกการขยับคือค่าใช้จ่ายนะคะ สเปคโครงสร้างงาน เหล็กนะคะ งานเหล็กที่จะประกอบบ้านน็อคดาวน์จะเป็นสเปคนี้นะ 2.3 ค่ะ เราทำเหล็กรับกันอย่างนี้เลย เสาโครงสร้างหลักนะคะ รากฐาน6คูณ2หนา 2.3 ค่ะ6คูณ2หนา 2.3 ซอยรับกันอย่างนี้6คูณ2หนา 2.3 ค่ะ เสาคานนะคะ เสาคาน อย่างนี้เลย รับ ทุพื้นเป็นเชอร่านะคะ หนา 18 มิลค่ะ สามารถปูทับ กระเบื้องได้ โซนฝั่งนี้จะเป็นโซนของห้องน้ำค่ะ แล้วก็ ช่องระบายอากาศ แล้วก็จะมีช่องแสงทำไว้เรียบร้อยแล้ว สนใจสเปค โครงสร้างชัดเจน ตรงตามสเปค TZEvent ค่ะ เอ๊ะอุ้ยรอได้ไหมเนี่ย <laughs> สั่งงานก็ได้